ครับจาก Sakda Shop ครับวันนี้มาที่บ้านจอดเจสกี เดี๋ยวเราจะมาเอาต้น แก้วมังกร นี่แก้วมังกรเดี๋ยวเรา จะเอาไปขยายพันธุ์ที่ไร่บางแพของเรา อันนี้คือต้นแม่ ตอนนี้เราเตรียมไว้ตั้งนานแล้ว น่าจะเกือบปีแล้วแหละ เราแกล้งเขา แกล้งให้เขาอดอาหาร นี่ แต่เมื่อไปลงดินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะ ตื่นเต้นกับดินกับปุ๋ยเพราะฉะนั้นเขาจะออกลูกออกหลานได้เร็วไว นี่คือเทคนิคสไตล์การ ปลูกต้นไม้ของ Sakda Shop ครับสไตล์ใครสไตล์มันครับไม่ยึดถือนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ที่ไร่บางแพไว้ที่ข้างริมรั้วของเรา เพราะว่าเขาไม่ได้สารอาหารมานานแล้วดูสิครับ ลีบเลย ดูเนี่ยไม่ค่อยได้สารอาหารเขาจะลีบมากซึ่งแตกต่างจากต้นแม่พันธุ์ เห็นไหมครับใบจะใหญ่ ดกมากเลย เดี๋ยวเราไปไว้ที่ไร่บางแพดีกว่า อีกประมาณสักเดือนช่วง เมษาพฤษภาเขาจะออกผล ซึ่งเป็นฤดูกาลของเขาเดี๋ยวเรามาตามดูนะครับว่าช่วงเดือน เมษาพฤษภาจะได้ลูกไหม โอเคส่วนนี้อินทผลัมเพาะอยู่ครับรอการลงดิน ให้โตกว่านี้อีกหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาไป โอเคครับเพาะจากเมล็ด ครับง่ายๆครับวิธีการเกษตรการเกษตรไม่ใช่เรื่องยาก โอเคเดี๋ยวไปตามดูที่บางแพกันแล้วกัน นี่นะครับอากาศกำลังดีเลย อุณหภูมิ 23 องศาซีไม่มีแดดเหมาะกับการเข้าไร่เข้าสวน ไปลุยกันเลยดีกว่าเท่านี้ครับวัตเน ก็ย้ายแก้วมังกรหมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ยังเหลืออีก 50% ที่เราเพาะไว้ นี่ย้ายออกจากบ้านเจสกีของเรา เพื่อไปไว้ที่บางแพ แค่นี้ก็เต็มรถเลย ไปเดี๋ยวเราไปปลูกกันที่บางแพเราดีกว่า นี่เลยเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าจะเจริญเติบโตได้ดีสักแค่ไหน โอเคเดี๋ยวมาตามดูต่อไปแล้วกันจาก Sakda Shop ครับวัตเน่ และแล้วเราก็มาถึงที่ไร่บางแพเราแล้ว พร้อมกับแก้วมังกรเดี๋ยวเราจะมาปลูกตรงไหนดีตรงไหนดีนี่เลยริมรั้ว แถบด้านข้างก็เสารั้วลวดหนามไปเลย เดี๋ยวเราจะมาปลูกตรงนี้ ไม่ใช่เรื่องยากแล้วน้ำเราอยู่แค่ตรงนี้เองสระน้ำเราอยู่แค่นี้ ดูดน้ำขึ้นมาได้เราทำแท้งน้ำไว้แล้วอยู่ตรงนู้นสีฟ้า
Wow.
เมื่อวานทำการซ่อมมันมีการรั่วซึมตามมดเล็กน้อยเดี๋ยววันนี้ลองเติมน้ำเข้าดูซิว่ามันจะรั่วซึมอีกไหม
Okay.
โอเคเดี๋ยวตามดูต่อไปแล้วกันนะครับจาก Sakda Shop ครับวันนี้อากาศเย็นสบายชิวๆอุณหภูมิน่าจะประมาณสัก 20 ถึง 22 องศาเซ อากาศอย่างนี้กำลังดี เข้าไร่เข้าสวนเราดีกว่า happy happy บรรยากาศร่มเย็นสบายชิวๆโอ้ย กับ SAKDA Shop ครับ ชอบใจอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ดูขำๆฮาๆ relax ไปครับ โอเคท่านนี้ก่อนครับ จาก SAKDA Shop ครับวาตาเน่ สวัสดีครับเรามาต่อเลยกับการเตรียมดิน พร้อมที่จะปลูกนี่แก้วมังกร เรามาทั้งหมดจำนวน 13 ต้น แก้วมังกรเราสามารถที่จะตัดต่อขยายได้อีก แก้วมังกรที่เราเพาะไว้ นี่ เดี๋ยวเรามาวางปลูกไว้แถวแนวรั้วลวดหนามของเรากับเสาก็ปลอดภัยตามธรรมชาตินะครับ มีทั้งหมด 13 ต้น เดี๋ยวเรามาดู สไตล์ SAKDA Shop ในการขุดดินครับ ไม่ใช่จอบครับแก่แล้วมีอายุแล้วก็เจ็บหลังด้วย เราก็เลยต้องอาศัยเครื่องมือนิดนึง นี่เลยครับ เอาตามที่สะดวกของแต่ละคนครับ ไม่จำเป็นต้องทำ ตามศักดานะครับ ไม่จำเป็น เหมือนกับขี่ช้างจับตั๊กแตน แต่ว่าพอดี เราเอาความสะดวกของเราพอดีร่างกายเราไม่ค่อยดีครับก็เลยต้องอาศัยแมคโครตัวน้อยตัวนี้ครับเดี๋ยวทำการขุดดินมาเราจะขุดให้ดูแล้วกัน ขุดยากเหมือนกันนะริมรั้วกลัวลวดหนามขาด
โอเค อันนี้ก่อนครับ พอดีมันติด เสร็จยากทางด้านท้ายเดี๋ยวเราต้อง เคลียร์พื้นที่ด้านหลัง เพื่อให้แมคโครเดินได้ ก็คือประมาณนี้นะครับใช้แมคโครขุด ข้างริมรั้ว ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งเพราะมันติดลวดหนามจะลวดหนามขาด
โอเคแล้วเสร็จแล้วเราจะเร่งปลูกแก้วมังกร พอดีช่วงเย็นมีธุระเอาท่านี้ก่อนละกัน อย่าลืมชอบใจกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ จาก Sakda Shop เพื่อจะได้ทำคลิปสนุกๆขำๆเกี่ยวกับการเกษตร ง่ายๆครับ ตามสไตล์ของศักดา สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ อย่าเอา ว่าจะต้องเป็นแบบหรือบรรทัดฐานนะครับ พอดีศักดามีปัญหาเรื่องหลังก็เลยต้องใช้เครื่องจักรเยอะหน่อย โอเคเท่านี้ก่อนครับ